มาดูอีกหนึ่งเรื่องอัปเดตเพื่อความสบายใจกันหน่อยใครที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับเบี้ยผู้พิการ
ครับ ครับ
ของเดือนกันยายนคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขายังไม่ได้กันนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับคือปกติเนี่ยจะได้เงินทุกวันที่10ของเดือนแต่เดือนนี้มีปัญหาเรื่องของการเบิกจ่ายนะฮะกรมบัญชีกลางไม่สามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ทันตามกำหนดก็เลยทำให้ตอนนี้ยังไม่ได้เงินกัน อัปเดตกันหน่อยนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังชี้แจงประเด็นนี้นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ย ว่าการงดจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกันยายน 63 และเบี้ยความพิการกันยายน 63 ไม่ได้มีการงดจ่ายอย่างที่มีการนำเสนอไปนะฮะแต่เป็นเพียงการเลื่อนจ่ายเนื่องจากมีการปรับปรุงยอดงบประมาณให้สอดคล้องกับจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ในเดือนกันยายนซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของการจ่ายเงินดังกล่าวในงบประมาณปี 63 โดยขณะนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายเพื่อมาจ่ายเงินนี้แล้วนะครับและกรมบัญชีกลางจะดำเนินการจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ต่อไป โดยจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน 63 นี้คืออาจจะเลทจากวันที่ 10 แต่จะอยู่ภายในเดือนนี้นะครับก็เอาข่าวนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันจะได้สบายใจคือในส่วนของกทมเนี่ยไม่มีปัญหาก็ได้เงินกันไปแล้วแต่ว่าถ้าอยู่ในสังกัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอันนี้ยังไม่ได้
อืม ครับครับใช่ นะครับไม่ได้งดแต่เป็นเพียงแค่เลื่อน
ใช่ครับ
เท่านั้น